ปคบ.อย.ทลายโกดังเครื่องสำอางปลอมยี่ห้อดังเน้นขายสินค้าฮิตส่งออนไลน์กว่า44ล้านค้ามีนายทุนจีนคอยสั่งการจากต่างประเทศพบยอดขายสูงทะลุ100 ล้านต่อปีโอ้
ลูอิสลูกโป่งจุลภาค เอเซนเจอร์1เอาอาร์08 9 B ค้าง0
ฮัลโหล จ๋า นี่ไงเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดอยู่พูดเลยเดี๋ยวแม่เปิดเสียงนะหนูพูดชวนคนเลยนะอยู่ตรงไหนเพราะว่ายังไม่รู้จากร้านเลยไม่มีรูปอะไรเลย อ่ะ
แม่ร้านหนูว่าอยู่ตรงข้ามกับโลตัสปิ่นเกล้า
โลตัสปิ่นเกล้าก็คือแต่ตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แม่อยู่ตรงข้ามกับโลตัสเลยจ้ะ
ถ้าอยู่ตรงข้ามตรงนั้นมันก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้พาต้าปิ่นเกล้าใช่ไหม
ใช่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 แม่
แล้วไม่ต้องเดินเข้าไปในซอยหรือเปล่า
อยู่ในปั๊ม ไม่ต้องแม่อยู่ติดริมถนนเลยจ้ะอยู่ตรงปั๊มเอสโซเก่าตรงข้ามกับโลตัสปิ่นเกล้าเลย
คือหมายความว่าขายอยู่ในปั๊มเลยเหรอ
เข้ามาเห็น ใช่ใช่ใช่แม่
อ๋อ
ตอนนี้ลูกค้าเงียบมากเลยแม่มาช่วยหน่อยแม่
เชิญชวนคนกินเสร็จนี้ไลฟ์สดอยู่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ได้เลยมา ขายตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะแวะมาทานได้เลยมีทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งแคะหมูแคะกรอบแคะเต้าหู้ เกี๊ยวหมูเกี๊ยวทอด เต้าหู้ปลาบุฟเฟ่ต์80 บาททานได้ไม่อั้นเลยลูกชิ้น 9 อย่างจ้ะ
เออ คือแบบจะกินต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นต้มยำก็ได้หรือว่าจะกินเป็นแห้งก็ได้เนาะมันมีเย็นตาโฟก็ได้คุณผู้ชมไปกินเลยแล้วก็เกี๊ยวหมูยักษ์ของเขาอร่อยที่สุดในโลกเลยของ
ได้เลยแม่
คุณหลุยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่เขาเปิด3สาขาคุณผู้ชมเปิดอยู่ที่โลตัสบางแคอันนั้นเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มแต่ว่าปิ่นเกล้าเนี่ยเพิ่งเปิดนะฮะคุณผู้ชมตรงข้ามกับโลตัสอยู่ในปั๊มน้ำมันเอสโซเก่าอ่ะเปิดตั้งแต่
ใช่
11 โมงถึงเที่ยงคืนเลยไปกินได้วันนี้ก็ไปกินได้80 บาทกินไม่อั้นเลยและลูกชิ้นก็อร่อยน้ำซุปก็อร่อยพริกเขาก็อร่อยนะเดี๋ยวแม่จะไปพอดีตากล้องเขาเจออุบัติเหตุ
ได้เลยแม่
เขาซ่อมบ้านเขาอะแล้วเหล็กทิ่มมือเนี่ยตอนนี้กำลังผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากำลังรมยาสลบอยู่แต่ว่าแม่ไปเยี่ยมเขาไม่ไหวเพราะว่ามันไกล
เออจนแถวนนทบุรีเนาะใช่ไหม
ไกลมากเลยจ้างรถไปก็แท็กซี่มันไม่ยอมไปเมื่อกี้โอนตังไปช่วยมันละ 2,000
อ๋อ
มันเป็นทหารมันเบิกได้ลูกมันเบิกเงินได้แต่มันต้องจ่ายเงินไปก่อนไงแต่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ามันก็เป็นโรงพยาบาลรัฐอ่ะมันก็ค่าใช้จ่ายไม่น่าจะแพงอ่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
มันซวยไงเจออุบัติเหตุไงเหล็กไงมันออกเหล็กบ้านมันน่ะแล้วเหล็กมันทิ่มเข้ามือมันต้องผ่าตัดเอาเหล็กออกเหล็กอ่ะพุ่งเข้ามือมันเลยไงลูก
อ๋อ โอ้แม่อันตรายเนาะ
ซวยจริงๆเดี๋ยวแม่ดูก่อนถ้าตากล้องอ่ะเขาขับรถให้แม่ได้ก็ไปกินวันอาทิตย์นี้เลยเพราะว่าวันเสาร์อ่ะตากล้องเขาต้องเข้าเวรไงเขาต้องเข้าเวรแล้วก็
ได้เลยแม่
นายไม่ให้ลาเลยเพราะมันสำคัญมากแล้วก็ได้เฉพาะวันอาทิตย์
ได้เลยแม่มาช่วยหน่อยรู้นะแม่
แต่ถ้าไปแล้วเธออยู่สาขานี้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้อยู่
อยู่มาต้อนรับแม่แน่นอน
ปิ่นเกล้า คุณผู้ชมไปกินได้เลยนะใครที่อยู่แถวปิ่นเกล้าหรือว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้จะไปกินตอนกลางคืนน่ะถึงเที่ยงคืนไปกินได้อยู่ในปั๊มเอสโซเลยใช่ไหมเป็นตึกแถวหรือว่าขายอยู่ในปั๊ม
ขายอยู่ในปั๊มเลยเข้ามาคือเจอร้านเลยติดอยู่กับค่ายมวย
ขายอยู่ในปั๊มเลย
ใช่เลยแม่
เป็นร้านเป็นร้านเป็นรวงหรือว่าเป็นแบบแผงลอย
เป็นร้านเป็นรวงเลยแม่เป็นร้านคือเข้าปั๊มแล้วเข้ามาจอดรถด้านล่างได้เลย
เข้าไปในปั๊มเอสโซ เข้าไปในปั๊มเอสโซนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเคยบอกคุณหลุยบอกว่าให้ถ่ายรูปหน้าร้านส่งมาให้ดูนางก็ไม่ถ่าย
ได้เลย เดี๋ยวถ่ายเลยแม่หนูยุ่งอยู่ช่วงนี้แม่
นางเพิ่งเปิดวันนี้ใช่ไหมเพิ่งเปิดวันนี้ใช่ไหม
เปิดประมาณ5 วันแล้วแม่ผีหลอกทุกวันเลยแม่ต้องให้แม่มาช่วยแล้วแหละ
ก็ใครจะไปรู้ฉันยังไม่รู้เลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
โอเคแม่ครับ โอเค ได้แม่
จ้า สงสารตากล้อง ดวงมันไม่ค่อยดีวันนี้ก็รถคว่ำ นี่ซวยอีกแล้วเหล็กพุ่งเข้ามือเพราะว่าเห็นหมอดูหลายสำนักเขาบอกว่าราศีกุมมันเกิดเดือนวันที่15 กุมภาพันธ์ราศีกุมจะมีเคราะห์จะเจออุบัติเหตุ ดวงมันกำลังซวยตากล้อง จะว่ามันประมาทดีไหมคุณผู้ชม หมายความว่าประมาทอ่ะ คือเป็นคนประมาทอ่ะ กำลังผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าตอนนี้ เมื่อกี้โอนไปให้มัน 2,000 เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ดวงมันไม่ค่อยดี มันนัดน่ะ วันก่อนก็ ทำกันสาดให้แม่ที่พังลงมาก็เลือดไหลเต็มแขน วันนี้เอาอีกแล้ว เนี่ยดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเดี๋ยว เนี่ยดูเดี๋ยว ดวงมันไม่ค่อยดี ดวงมันน่ะ ดวงมันจะเจออุบัติเหตุ อายุปีนี้มันเท่าไหร่วะ36เกิดพ.ศ. 31อันนี้67แล้วใช่ไหมเดือนกุมภาพันธ์อายุ36แล้ว อายุ36แล้วดวงไม่ค่อยดี ดวงเจอแต่อุบัติเหตุ